เรื่องลึกลับ ปริศนา ทฤษฎี รับชมได้ที่เรา mystyle marvel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิม และในวันนี้เราจะมารวบรวมเหล่าสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่ Bondrewd เจ้าแห่งรุ่งอรุณของเราได้สร้างเอาไว้ จะมีอะไรบ้างนั้นเข้าไปดูกันเลยครับ แก๊งเว หรือลำแสงดาราประกายพรึก ลำแสงนี้ถูกยิงออกมาจากหน้ากากของ Bondrewd และการใช้แก๊งเวนั้นจะสามารถใช้ได้สองแบบนั่นก็คือ การรวมแสง โดยถ้าหากเราเอานิ้วไปถูที่หน้ากาก เกิดการรวมแสงของแก๊งเวขึ้น และเมื่อปล่อยออกมา ลำแสงนี้จะสามารถสะท้อนเกิดมุมของลำแสงต่างๆจำนวนมหาศาลขึ้นได้ ทำให้สามารถปล่อยลำแสงปริมาณมากภายในครั้งเดียวได้นั่นเอง กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ การใช้ยิงปกติลำแสงนี้ยิงเป็นเส้นตรง จะไม่มีปริมาณมากเหมือนกับวิธีใช้วิธีแรก แต่สามารถใช้ได้บ่อยขึ้นและหลายครั้ง นั่นเองครับ สปาลากามอส หรือลำแสงอันละหวนกลับ ลำแสงนี้มีปริมาณความเข้มข้นที่สูงมาก โดย Bondrewd จะติดตั้งไว้ใต้ศอกของตนเอง มีความรุนแรงมากพอที่จะตัดเนื้อของสัตว์ร้ายที่อยู่ใน abyss ชั้นห้าได้ สามารถตัดเหล็กและเส้นใยที่มีความหนาจำนวนมหาศาลได้ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความอันตรายอย่างมาก และเป็นอาวุธหลักของ Bondrewd ด้วยเข็มบรรจุคำสาปครับ โดยเข็มที่ Bondrewd ติดตั้งไว้ที่แขน ในการยิงหนึ่งครั้งสามารถยิงออกมาได้สามเข็ม และแต่ละเข็มจะบรรจุคำสาปจาก abyss ชั้นที่สองไว้ด้วย คำสาปใน abyss ชั้นที่สองนั่นก็คือ วิงเวียนและอาเจียนครับ ดังนั้นใครก็ตามที่โดนเข็มนี้เข้าไปจะถูกคำสาปของ abyss ชั้นที่สอง แต่ไม่ได้มีปริมาณหนักเหมือนคำสาปของ abyss ชั้นที่สองนั่นเองครับหางของ Bondrewd ครับ หางส่วนนี้จะมีเนื้อเยื่อที่เชื่อมกับร่างกายอยู่ครับ ดังนั้นถ้าหากหางนี่ขาดหรือได้รับความเสียหายก็จะมีเลือดออกมา เหมือนร่างกายของเราอีกส่วนนึงนั่นเองครับ และหางนี้ยังสามารถใช้แทนเป็นมือที่สามได้อีกด้วย มีทั้งความสามารถในการต่อสู้ แต่ไร้ซึ่งปัญหาในการเคลื่อนที่ใดๆเลย กล่องคาทิชหรือกล่องต้านคำสาปโดยกล่องคาทิชหนึ่งกล่องจะมีความสามารถในการต้านคำสาปได้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้น Bondrewd จึงเลยสร้างกล่องบรรจุคาทิชขนาดใหญ่เพื่อให้สามารถต่อต้านคำสาปได้อย่างยาวนาน เมื่อขึ้นมาจาก abyss ชั้นที่หกแล้ว โดยในคาทิชหนึ่งกล่องจะมีกระบวนการสร้างอยู่ โดยการใช้คนเป็นๆมาตัดอวัยวะที่ไม่จำเป็นต่างๆเหลือไว้เพียงอวัยวะที่ไม่ทำให้ผู้ที่ถูกตัดเจ็บปวดยังคงมีความรู้สึกอยู่ชั่วคราว และเมื่อความสามารถในการต้านคำสาปหมดไปกล่องคาทิชก็จะเด้งออกมา ยิ่งมีจำนวนหลายกล่องเวลาการต้านคำสาปก็จะยิ่งมากนั่นเองครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม และในวันนี้สวัสดีครับ